จะไหวไหมเนี่ย เอ้ารองเท้าผ้าใบไม่ใส่เรา หลักก็เยอะละ ว้า อันนี้คือหมู่บ้านแม่กำปองนะ ดูทางนะ นี่คือหมู่บ้านแม่กำปองนะ
นี่นี่นี่
นี่ ทุกคนต้องลงเดินนะตรงนี้ เพราะทางมันแคบมาก
ไปลงไปต่อ
ไป
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวซีเรียสซีเรียสมานี่ก่อนถอยรถนี่ก่อน
Sini sini mana kalau? Oh.
อืม
Mana kereta kita ni lah. Sini kereta kita okey.
เออเดี๋ยวเรา นี่แหละรถเราแต่เราต้องเดินนะ ถ้าเราไม่เดินเราไม่ได้เที่ยวเดี๋ยวใช่ใช่ใช่ เราต้องเดินนะ เห็นไหม ต้องเดินนะ โดไปถ่ายในหมู่บ้านเดี๋ยวมืดไม่ได้ถ่ายเรา
ข้างล่างดูเดี๋ยวก็ไม่ได้ตายเดี๋ยว
อันนั้นคู่รักนะคะ คู่รักคู่ร้อยยกตัวอย่างดู <laughs> คู่นี้นะคะรักมากยุงมาก ถึงแล้วนะหมู่บ้านแม่กำปอง เออ ระวังรถด้วยนะถนนมันแคบ
เป็น
เนอะเนอะระวัง
บรรยากาศนะบรรยากาศนะ ต้องถ่ายกันบนถนนริมถนน อ๋อป้ายแม่กำปอง
ไปทางเดิมเลยนะ
อ๋อ
ก็ได้ไปเย็น
อ๋อ
เอา
เอา
เอามาดูดิ เอ๊ะเอ๊ะร้านน่ะเอ๊ะ
ใช้เวลาใช้เวลาถ่ายมั่ง
มาสิเดี๋ยวแป๊บนึง
ว่าไงว่าไง
มึงไงไม่หวีมึงไง
ว่าไง
เอา
โอ้บางเนี่ยไป
โอ้ปังป้ายหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
บรรยากาศบรรยากาศ เอาเร็ว เพราะว่าที่ใช้รองเท้าผ้าใบเสือกไม่ใส่เพราะที่ตรงไหน
วีวีวีแกโต้แกโต้วี
ว้าย รถเบนซ์ไม่เป็นไรเฉียวได้ เอา บี เอ็ม เฉียวได้ โอ้บรรยากาศนะคะบรรยากาศแม่กำปอง หมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านเล็กๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่นี่เราเดินทางนี้ก็ได้
อ้าแต่แล้วฉันใส่รองเท้านี้ ฉันข้างหลังก็มีรถนะคะ
ตายแล้วระวังด้วย
ระวังด้วยนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วค่ะ
นี่ร้านลูกชิ้นปิ้งนะคะ แม่ค้าสวยมาก
รถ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 สิ
ว้ายรถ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 เดินให้ดีลูกเดินให้ดี ถนน แคบมากนะคะนุ่นสาวสาวสาว เรามาถึงแล้วนะคะหมู่บ้านแม่กำปอง โอ้
แต่เบบี้
สู้ตายไหมคะสู้ตายไหมคะ ไม่สู้ก็ตายค่ะ อ้าย ถุงโง่เดียวก็บักกะพาไปกูเสือกถุงโง่
เด็กระวังรถอ่ะเด็ก ข้างๆก่อนเด็กข้างๆก่อน้
ขางๆก่อนนะ
ตะโกยจะไอ้ปอ
เดี๋ยว
กูเนี่ยตะโก
คู่หนูไม่ปล่อยมือเลยนะคะรู้แล้วว่าเป็นสามีภรรยา หัดปล่อยเมียมั่ง
ดูรถรถจะถอยมาเอ๊เด็ก
เอาข้างหลังรถนะคะ อ๋อรถบลานน่ารักกี่มาเออก็รถ
เวีย
ก็กินกันข้างล่างนั่นแหละเจ๊
อย่ารถนะทำไมรถรถถอย
ถ้าไม่มีรถน่าจะจะให้แบบซุปเปอร์ตะแกรงตะเดือตะปะโด คือว่า
อ่าบรรยากาศแม่กำปองนะคะ
เราอยู่ข้างหน้าดีกว่าเราได้ เบบี้ได้ถ่ายเรา
นี่นะคะหนูร้านค้านะคะ บรรยากาศนะคะรถก็ต้องผ่านไปมา วันนี้เบอร์เกอร์นะคะ
ปังไส้แตก
อ๋อขนมปังไส้แตก ไม่ซื้อก็ต้องหัวแตก ของฝากอยากได้อะไรบ้างคะของฝาก
ระวังรถดูรถมั่งดูรถมั่ง
ให้ซื้อให้คนอื่นซื้อให้ตัวเอง
เฮ้ pukul ramah so sini eh. Ni molek kau lah. ฮะ
แซ่บแซ่บ
Ah, babi mati ku. Ku kena babi, kamu ku lagi. อันนั้นหมูปิ้งนะคะ กลับไปก็ไม่ให้ขึ้นรถนะคะ บาร์บีซูมอ
เอานะ
นี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศน้ำตก มีน้ำตกด้วย
ไหนอ่ะอ้าวเอาเรียกหาย
ฮะ
รถประชาเลยรถว่างคุณแผ่นนู้นประชา
คนเต็มถนนเลย บันทึกความทรงจำนะคะ ถ่ายเลยนี่ยืนกลางถนนนี่ พี่ถ่ายสักรูปจ้ะ เร็วพี่
คนยิ่งเยอะ
โน่นคู่โน้น นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ เห็นไหม รถก็มารูปก็ต้องรีบถ่าย โน่น เอานั่งก่อนนั่งก่อน บาร์บี้ซูมอถูกต้องค่ะสุกะ เมื่อกี้จะถ่ายกับหมูแล้วนะคะ เก็บภาพบรรยากาศค่ะ ของกินซื้อจากเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
หนึ่งสองสาม
เอาถ่ายได้ไหมพี่
อ่าหมอเละนะคือตูก็
ไอ้ต่อมาบุคคลรัฐนี่ เอาลุยต่อลุยต่อ รถข้างหลังรถข้างหลัง โอ้รถก็มาคนก็เดินหายิงก็มาหายิง ขยับหน่อยขยับหน่อยรถรถ
เลยที่นี่ลูก
อ่ะ
โอ้มาทำไมไม่ได้
ออกก่อน ขอบคุณช่างภาพเรานะ หนาวไหมไม่หนาวที่วันเนียนกลางคืนไม่รู้นะวกะสุกา ตอนนี้ยังไม่หนาวค่ะ
เอาลุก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 เข้าก่อนเข้าก่อน เข้าอีกเข้าอีก
โอ้ รถเยอะมากค่ะ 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 ทางเดินยังไม่มีเลย จู อ่ะ ฮะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะข่าวช่องเจ็ดสีค่ะ เอาไปข้างหน้าเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้รถไปก่อนวะทั้งนี้เบียด
รอไหน
อันนี้มันเบียดนะคะจะเดินไม่ได้นะคะตอนนี้ เอาตามหลังรถนี้เลยไป ตามหลังรถคันนี้เลยนะเพราะว่าถนนมัน เบียดกันมากมาแล้วสมีมึง ค่ะนี่เราจะเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ เรามาดูไลฟ์สดพร้อมกันค่ะ ฮะ คู่หวานนะคะคู่หวาน ช่างภาพของเราค่ะ ถ่ายไปเลยนี่ ต่อค่ะเดินต่อค่ะระหว่างเราตามรถแล้วนะคะ ไม่งั้นเราจะมีมีเวลาช่วงเดินนะคะตอนนี้แน่นมากค่ะ แน่นมากนะคะ ใครเคยมาบ้างคะ ใครเคยมาบ้างคะ
ไม่มี มีอยู่
คนเยอะมากวันนี้ คนเยอะมาก
ทีนี้ลองดูนะมั่งลูก
บาร์บี้อย่างเดียวนะคะ ต้องต่อฮะ อ๋อนี่เป็นขนม
อ่าดูเปล่าดูเปล่า
Sakit perutขนมฮอนู อะไรบาร์บี้ตัวสีตู้ ตัวสีตู้ดูรู้นะนี่บาร์บี้นี่ตะบง มามามา ฮะ อะไรอย่างนั้นวุ้นตบตูด ใครเคยกินบ้างคะวุ้นตบตูด เป็นแบบไหนคะวุ้นตบตูด รถเยอะมากค่ะ บรรยากาศแม่กำปองนะคะ รถก็มา ไปมาแล้วค่ะ เป็นแบบใหม่มากค่ะอธิบายให้หน่อยค่ะ มีแต่รถมีกับคนค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากใช่เลยค่ะ เยอะมากค่ะวันนี้ก็เยอะค่ะ เยอะนะคะลูกสาวเราก็มานะคะ ไม่อันนี้ไอ้ประดา
จ้า
ลูกสาว
ลูกซีรี
ไม่ร่าเริง
ลูกสาวไม่ล่าเริงถูกต้องค่ะ
รถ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 
ลูกใครไม่รู้เจอบนดอย
เออลูกใครไม่รู้เจอบนดอยค่ะ
รถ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  นั่นจะเป็นเยอะกูจะไปไปบนนั้นโค้ง
คนเยอะมากนะคะ
อ๋อจะถ่ายรูป
อ๋อ
เออ
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็ฟัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิ้มค้างไว้ยิ้มค้างไว้อะไรมันก็ดีไปหมด
Kalau itu sini.
อ๋ออ๋อดีนี่
ถ่ายรูปครอบครัวหรือเปล่า
หาถ่ายรูปครอบครัวเหรอ
อ่าเห็นไหมเจ้านุ่ม โอ้
บรรยากาศนะคะทั้งคนทั้งรถเพียบถูกต้องค่ะ
ไปเถอะ
จ้า บรรยากาศนะคะมั่วหมดแล้วนะคะ
หมด
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครค่ะ มีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีค่ะ หนูขายอะไรคะ ฮะ
Tengok.
ออกเค้กแก
ไปไปเข้า
ไปตั้งหลักก่อนนะคะ นี่ร้านนี้ขายเค้ก บรรยากาศนะคะ เก็บความทรงจำไว้ค่ะ อ๋อดูน้ำตก
Nak bunga tu.
สู้ๆขอบคุณค่ะ ลูกสาวสู้อยู่แล้วค่ะ เอาออกไปก่อน อันนี้อะไรนี่คือน้ำหอมมันเหรอเพราะว่าปุ้งเหรอ
ชาค่ะ
ผ้าก่อน
เราชับ
เข้าได้เลยค่ะเข้าไปดูก่อนก็ได้ค่อยซื้อก็ได้ค่ะร้านนี้
เราเราเข้าไปในข้างใน
แวะชมก่อนถ้าเราถูกใจเราก็ซื้อใช่ไหมคะ
ได้ ใช่ค่ะ
เขาก่อนค่ะเขาก่อนค่ะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าไม่ถึงแม่กำปองอีก ใช่ไหมคะ สู้ๆค่ะรถก็เบียดคนก็เบียด ร้านอะไรอะคะนั้น โอ้โหรถมาก ทางเดิน เหมือนได้ไปเดินไปด้วยใช่ค่ะนี่ร้านขนมนะคะ
เนี่ย โอเคโอเคใส่
ฮะ อ๋อซีรีนกองซีรีนมีล่ะ
เออถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
ซีรีนถ่ายมั่งเร็วทำหน้าที่ลูกเร็ว
เอาเลยทำที่ลูกที่ดี
เอาสามคนเร็วลูก
เอาเลย
เอาช่างภาพเรานะจ๊ะช่าง
เอาเร็วเอาเร็วเลย เออเร็วเร็วเร็ว
เร็วช่างภาพมาจากสายบุรีค่ะ
โอ้ดูท่าช่างป้อง เฮ้ยไม่ได้รับเชิญเว้ย
ออกหน่อยแต่เวลาเขาจะถ่ายรูปยุ่งทุกที นิสัยไม่ดี
โอ้โอ้
เวลาเราจะถ่ายรูปมาทุกที เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เอาเลยซิลินไปแล้ว
โอ้ท่าตรงนี้
โอเคไหม
ได้แล้วรถมาลูก อันตรายจะเกิดขึ้น อันนี้ร้านอะไรปิ้งเตาถ่านเนาะ เดินต่อนะคะ เดินต่อเรื่อยๆนะคะวันนี้ไม่ได้รูปอยู่แล้ว ไลฟ์สดบันทึกความทรงจำ
เอาก่อนเอาก่อนที่มีถ่ายรูปมั้ย
อ่ะอ่ะ เอาพ่อลูกเอา อันนี้บรรยากาศแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ถ่ายรูปเดียวไม่ได้
บรรยากาศนะคะเก็บบรรยากาศอยู่นะคะ อันนี้บนถนนนะคะ ใครไม่ได้มาก็ได้ดูไลฟ์สดก็เหมือนกับมาเองแล้วนะคะ อันนี้ตากล้องตากล้องสุดจิ๋วค่ะ อลมอเล่ บรรยากาศนะคะบรรยากาศนะคะ คนเยอะมากวันนี้ตรงกับวันหยุดด้วย รถก็มาอีกนะคะ โอ้โห บรรยากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ จ่ายข้างล่างนั้นมั่งอันนี้ร้านอะไรเอ่ย อะไรอย่างนี้ หมูอีกแล้ว หมูอีกแล้ว โอ้แถวนี้น่ารักมากแถวนี้น่ารักมาก
เร็วๆเขาไปกันเยอะ
แถวนี้น่ารักมาก เอาไปต่อค่ะ หมูอีกแล้ว
ได้
หมูอีกแล้วนะคะ
โอ้ยควันเต็ม ควันเต็ม แล้วจะลงไปไหนเนี่ย
ก็ไปขึ้นรถที่นู่นเลย
ว่าไงหมาบ้าน หมาบ้าน ฮะ ไม่ค่อยถ่ายรูปอยู่
เป็นกำลังเอ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ย ไลฟ์สดไม่ดูคนไม่ดูตาเลย
อ๋อ อันนี้อะไรอย่างนั้น ขายอะไรฮะ
นี่
ไม่ไส้อั่วหมูอีกแล้ว รถมาค่ะ
รถมาค่ะ
รถมานะคะ เอาไปเดินลงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวไปเร็ว
เอาไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อนะคะขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ อ๋อนี่ร้านชุมชนแม่กำปอง เดี๋ยวนะคะมึนหมดแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆให้แต่บรรยากาศตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้ นี่หมู่บ้านแม่กำปองนะ หมู่บ้านแม่กำปอง ครั้งแรกกับการมาที่นี่ สายนี้ถนนเริ่มว่างแล้วเนาะ รถเริ่มมาแล้วค่ะ เออ เก็บบรรยากาศนะคะ อ๋ออะไรนี่ ร้านกาแฟ กำลังสวยค่ะ โอ้รถมาอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ได้สดแป๊บเดียว
ฮะ
จริงๆมันต้องไลฟ์สดสามชั่วโมง
เดี๋ยวปะ
เย็บโปรแกรมมาเป็นโปรแกรมมา
น้องถ่ายทั้งคู่มั่งเลย
แล้วประเดี๋ยวไปไหนนี่
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเดินไปลงข้างล่างไปที่พัก
พักเราอยู่ข้างล่าง
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไปต่อไป เดี๋ยวจะขึ้นที่พักลำบากอีกเนี่ย
โอ้ตัวเองมัวแต่ไลฟ์สด อย่า
ไลฟ์สดก็จะให้ถ่ายทุกคนล่ะ
อ่านเลยไลฟ์สดอีกนะ
ไม่ไม่
ที่จริงมันต้องไลฟ์สดสามชั่วโมงไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไลฟ์สดไม่เกี่ยวเอาไลฟ์ต่อกี่
ได้ต่อไม่รอเลยนะ
ไลฟ์ต่อไลฟ์ต่อค่ะ แม่กำปองนะเจ้า
ไม่ใช่แม่กำป้องเลยแม่ต้องนะ
นี่ถ้าพิมพ์ฝาผนังไม่ได้ทานอ่ะ ว่าพิมพ์ฝาผนัง ทีนี้ลูกระวังรถเลย
นี่รถนะคะนี่เราเดินนะคะหัวแม่ตีเราจะแตกแล้วนะคะ
แต่ปลานั่งแล้วนอนเต็มที่ก็โอเคอยู่
บรรยากาศนะคะบรรยากาศลุยนะคะแบบลุยๆนะคะ นี่นะคะบรรยากาศแม่กำปองนะคะ ดูรถกับคนเดินนะคะ ว้าย รถเฉียวอีกแล้ว เห็นไหมนะคะวุ่นวายมากค่ะ อันนี้รถนะคะนี่ท่าน ต้องเดินระวังมากค่ะงานนี้ ต้องเดินระวังมากๆเลยค่ะ
วัวหรือควาย
นี่นะคะ
นี่พ่อถ่ายนาเลี้ยงควายไปนี่
เอาถ่ายนะคะ
จับจับด้วยเลย
เอาเอาอ๋อ
อาโน
ถ่ายแล้วยังล่ะนุกเขาอยู่แก๊กท่าอยู่ ซีรีโนเออ
อะไร
ถ่ายแล้วยัง
ยัง
เอา ช่างภาพกูไม่ค่อยได้ความนี่ นี่บรรยากาศนะคะเก็บบรรยากาศนะคะ อยู่แม่กำปองนะคะ อ่ารถติดอีกแล้วค่ะ
เอา เอา อ้าวพอดีเหรอ
อ๋อตู้ละดอกกำปองคือแบบนั้น
เออ
เอานั้นโรงเรียน
มันเป็นที่คนเดินเนี่ย
เอาฮับบี้ดอลลาร์ซีเนีย
ไอ้ที่ มาพี่ฮะโจ
เอาไปต่อไปต่อ ไปต่อค่ะไปต่อค่ะ นี่น้ำตกนะคะ น้ำตกค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะกำลังหนาวพอดีเลย นี่รถนะคะ อ๋อไหนรถพี่ รถจอดอยู่ไหนนะ อ๋อนั่นแหละรถเราเอาขึ้นรถแล้วนะคะ เราจะไปที่พักกันต่อ
นี่ดูดูป้ายลิเวอร์พูลอย่างเดียว
อ๋อดูนั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อลิเวอร์พูล
อ๋อลิเวอร์พูลนี่รถเรานะคะ
แฟนหง แฟนหง
อ๋อลิเวอร์พูลแฟนเหรอ
อ๋อนี่นี่นี่เจ้าของคนขับรถ
ครับครับครับนี่แหละใครจะมาเที่ยวเชียงใหม่เดี๋ยวติดต่อโชเฟอร์เราให้
บริการดี
บริการดีนี้รถเรานะเราจะไปที่พักต่อนะคะ
เย้ได้ขึ้นรถแล้ว
เรานั่งคันนี้มานะ
อ๋อเดี๋ยวผมเปิดให้
บางคนให้เห็นไหมเห็นไหมเขาบริการ
เออออกบริการดีบริการดีมากรถคันนี้
สุดยอด
บริการสุดยอด
จ้ะ
มันต้องครับ
ฮะ อ๋อแล้วรถคันนู้นอยู่ไหนอะพี่ ฮะ
มองหาข้างบนแล้วไม่มีอ่ะ
เอา
เขาน่าจะไปจอดข้างบนนู่นน่ะ
อ๋อ
ไอ้ที่ต้องมาจอดข้างล่างนี่ โอ้นี่โดนย้อนไปอีกเหนื่อย
นู่นไอ้ไอ้ป้อ
ต้นนั้นกินแล้วตายนะคะ
เมากินแล้วเมา
กินแล้วเมานะคะดอกนี้ค่ะ
ดอกแต่วงครับ
ดอกอะไรคะ
ไปซื้ออย่างก็มูกินกินจ้างขมไม่ขมเหงา
เออมามื่นสิ
กินก็ไปตาย
เออกินแล้วตายใช่ไหม
แค่ตั้งเจ้าเริ่มได้เลยเนี่ย
ไม่อีนี่อ่ะบอกไม่เป็นอีนี่อ่ะ
เดี๋ยวรถเรามาแล้วนะคะเราขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ